น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแสงสว่างในธรรมจะนำพาทุกท่านมารับฟัง ธรรมะในหัวข้อ พระปิดตาของขลังที่ห้อยคอต้องมีไว้บูชา ใครมีไว้จะช่วยดลบันดาลโชคลาภมีกินมีใช้สมบูรณ์ ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พระปิดตา คือพระมหากัจจายเถระเจ้า ปางอธิษฐานเนรมิตกาย ความเดิมมีว่าท่านพระมหากัจจายนะเถระเจ้าท่านนี้ เป็นเอตทัคคะในการขยายความย่อให้พิสดาร และเป็นผู้ที่วางหลักสูตร พระบาลีมูลกัจจาย คือการสอนพระบาลีไวยากรณ์ในสมัยก่อน เกิดในวรรณะพราหมณ์ ในตระกูลกาญจนโคตร ประกอบผิวพรรณวรรณะ อาการแห่งลีลา รวมทั้งวรกาย ระไม้คล้ายกับพระบรมศาสดาเจ้า หากดำเนินมาแต่ไกล ผู้คนมักจะจำผิดพากันคิดว่า พระองค์เสด็จ และแม้แต่เทพยดาก็พากันหลงผิด ลีลาสง่างามยิ่งนัก เป็นที่เสน่หา ชมชอบของเทพเทวดา และมนุษย์ชายหญิงทั้งหลาย และพากันถวายฉายาว่า ควัมปติ แปลว่าผู้วรกาย และละไม้คล้ายพระศาสดา ในกาลครั้งหนึ่ง โสรยาเศรษฐีบุตร พ่อค้าวานิช ได้คุ้มครองคาราวาน ไปค้ายังเมืองไกล บังเอิญประจวบเหมาะได้พบเจอกับท่านพระมหากัจจายนะเถระเจ้า ก็คิดรำพึงอยู่ในใจว่า ภรรยาเรานะ นับว่ามีความงามเป็นเลิศ ยังมิอาจเทียบเท่ากับสมณะท่านนี้ หากเราได้ภรรยาเช่นนี้จะปลื้มใจสักเท่าใด พอความนึกคิด สะดุดหยุดลง โสรยาเศรษฐีบุตรพันกับกายร่างเป็นเพศหญิงในทันทีทันใด บังเกิดความละอายยิ่งนัก หลบหน้าหลบตาไม่ยอมพบประผู้คน ทั้งไม่ยอมกลับไปยังสถานที่เดิม ทอดทิ้งบุตรภรรยา และบิดามารดาให้รอคอย ด้วยความกระวนกระวายใจ สุดท้ายหมดเนื้อหมดตัว ไปได้สามีและได้บุตร2 คน รวมกับบุตรที่มีอยู่เดิมแล้ว2 คนเป็น4 คน ยิ่งฟุ้งซ่านใหญ่ กาลเวลาได้ผ่านมาหลายปี จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง นางก็ได้เห็นท่านพระมหากัจจายนะเถระเจ้า ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ นางจึงจัดภัตตาหาร พร้อมด้วยขันใส่ข้าวสุก ไปคอยดักใส่บาตร และกราบทูลความเป็นไปให้ทราบ อ้อนวอนให้ท่านพระมหากัจจายนะเจ้า จงโปรดช่วยเหลือ ท่านมหากัจจายนะเถระเจ้า จึงนัดพบ หลังจากเสร็จจากการบิณฑบาต และกระทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว ท่านกล่าวว่า นึกไม่ถึง และไม่มีเจตนาแต่ประการใด เพียงแต่มีข้อแม้ว่า หากท่านช่วยอธิษฐานกับเพศให้ได้ดังเดิมแล้ว โสรยเศรษฐีบุตรต้องอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระบวรพุทธศาสนา โสรยเศรษฐีบุตรจึงตกลงรับคำและกลับเพศให้สมปรารถนา ท่านพระมหากัจจายนะเถระเจ้า ทรงเป็นอุปัชฌาย์อุปสมบทให้โดยเรียบร้อย ภายหลังต่อมาพระโสรยะได้บรรลุอรหันตผล ท่านพระมหากัจจายนะเถระเจ้า จึงทรงลำพึงว่า อันความสวยความงามในรูปกายของท่าน ทำให้เทพยาดาและผู้คนพากันหลงไหล เป็นของมีโทษ เรียกว่ากามวิตก เป็นหนทางแห่งการมัวหมอง เราควรจะแปลเปลี่ยนสรีระเสียใหม่ ให้สิ้นซึ่งความสง่างาม ท่านก็สุดองค์ลงนั่ง คู่บัลลังก์ ยกหัตถ์ขึ้นปิดพระพักตร์ อธิษฐานเนตรมิตรวรกาย ให้มีรูปร่างอ้วนเตี้ยม่อต้อ มีอุทรอันพุย สิ้นซึ่งความสง่างาม ลักษณะเช่นนี้เรียกว่า บุคลาอธิษฐาน อรหันตามที่กล่าวมานี้ เป็นคนละองค์ ปรากฏในตำนานพุทธสาวก และทรงเอตัตทัตคะ ไปคนละแนว ถ้าหากเป็นองค์เดียวกัน ปัญหาจะไม่ยุ่งยาก แต่อย่างไรก็ตาม ท่านพระควัมปติ เป็นพระนามตรง และเรียกกันมาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว เพราะการแนะแนว ถ้าเรานึกบุคลาธิฐาน ท่านก็คือพระมหากัจจายนะเถระเจ้า ถ้าเราคิดไปในแง่ธรรมาธิฐาน ท่านก็คือพระควัมปติ คิดไปได้สองแง่สองมุม หรือสองนัยยะ อย่าไปคิดฟุ้งซ่านติดในรูปนาม นามรูปัง อนัตตานั่นเอง พระปิดตา พระเครื่องที่เชื่อกันว่า มีพระพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม ยิ่งถ้าได้ปลุกเสก จากพระเกจิอาจารย์ดังๆ ก็จะช่วยป้องกันแคล้วคลาดจากเรื่องร้ายๆได้ นอกจากนี้ พระปิดตายังเป็นพระเครื่องสะท้อนถึงการสงบของจิตใจ ด้วยการปิดตา ซึ่งในแง่ปริศนาธรรม การปิดตาหมายถึงไม่รับรู้เรื่องวุ่นวายต่างๆ การสำรวมใจจากกิเลส และสิ่งยั่วยวนต่างๆ ประเภทของพระปิดตา ชนิดปิดตานั่งยอง หรือพระปิดตามหาอุด เป็นพิมพ์พระนั่งยอง พระปิดตาทวารทั้งเก้า มีพระพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด ป้องกันอันตรายต่างๆ พระปิดตา ชนิดปิดตานั่งขัดสมาธิ ยกหัตถ์ปิดทวารทั้งเก้า มีพุทธคุณด้านการป้องกันอันตรายต่างๆ พระปิดตานั่งขัดสมาธิ ยกหัตถ์ทั้งสองขึ้นปิดพระพักตร์ เว้นส่วนอื่น เป็นพระเมตตามหานิยม พระปิดตาที่โด่งดังและเป็นที่นิยมได้แก่ พระปิดตากุด วัดทาย่าน พระปิดตาแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลี พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระปิดตาหลวงปู่ทับวัดทอง พระปิดตาหลวงปู่นาควัดจระเข้ พระปิดตาหลวงปู่สุข พระปิดตาเนื้อผงคุรัก ห้าเสือชลบุรี พระปิดตาหลวงปู่เฮียงวัดป่า หลวงปู่ภูวัดต้นสน เป็นต้น พระคาถาใช้อาราธนาพระปิดตา ว่าตามดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วยนะโมพุทธัสสะ คะวัมปติสะ นะโมธัมมัสสะ คะวัมปติสะ นะโมสังฆัสสะ คะวัมปติสะ สุขาสุขะ วรัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา เจวะ เสกขา ธัมมา ยถาพุทธโมนะ นี่เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ